สวัสดีจ้าวันนี้ เราไปหาอะไรกินกันที่ตลาดสะพานแดงดีกว่า เพิ่งตื่นกำลังงงอยู่ใครผ่านมาเห็นก็แชร์ไลค์ซับด้วยโอเคไป
เอาละ เราไปหาอะไรกินกัน ไป เออ งงเพิ่งตื่น ไป ไป เออ ไป ไปหาอะไรกินกันที่สะพานแดง เออให้ฝนตก หาอะไรกินที่สะพานแดงก่อน เดี๋ยวค่อยไปทานหมากรุก เดี๋ยวไปถ่ายหมากรุกตรงนู้น ฟิวเจอร์ ไป สะพานแดง เราจะไปตามล่าร้านเบเกอรี่ มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยากกินเอแคร์ ไป เออ ไปหาอะไรกินกัน อ้าว ฝนตก ชิบหาย ชิบหายแล้ว ไป กำลังจะเดินเข้าตลาดพอดี สะพานแดง ช่วงบ่ายสองเนี่ย รถติดชิบหาย โอ้โห ออกมาจากบ้านฝนก็ตก รถก็ติด ไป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  ไป ไป เข้าตลาดกันดีกว่า เอ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไอ้นี่แหละ ตลาดสะพานแดง ตลาดเล็กๆ น่ารักน่ารัก อยู่ตรงรังสิตธัญบุรีคลองหนึ่งนะ ผมจะตามหาเอแคร์จะมีไหมเนี่ยแถวเนี้ย เออ แต่ว่า ร้านขาหมูเลิศวิไล เอ๊ะ มีข้าวมันไก่ รู้แล้ว กูรู้แล้ว รู้แล้วกินอะไรดี รู้แล้ว รู้แล้ว เดี๋ยวตามหาเอแคร์ก่อน รู้แล้วว่าจะกินอะไรดี โอ้โห อยากเดินเข้าไปเหมือนกันนะ ตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้โห พี่ พี่เขานอนขวางทางเข้าผม ตัวเบ้อเริ่มเลย เราเข้าทางนี้ดีกว่า เออ ขนมจีนนี่ก็น่ากินนะเนี่ย ขนมจีนสมชาย สมชาย ขนมจีนปักใต้ เออ น่ากินอยู่ น่ากินอยู่ ตรงนี้โซนฟู้ดคอร์ท ฮึบ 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 นี่ ร้านเบเกอรี่ กะหรี่ปั๊บปั้นสดเนี่ย ร้านนี้อร่อยนะเนี่ย เนี่ย ร้านปั้นสดเนี่ย กะหรี่ปั๊บเนี่ยอร่อย ผมเคยกินแล้ว แต่เราอย่าพึ่ง เราไปตามหาเอแคร์ก่อน โอ้ มีร้านพระเครื่องด้วยว่ะ เอแคร์นี่ เนี่ย มีร้านเบเกอรี่เนี่ย ร้านเบเกอรี่เนี่ย ตรงนี้มีร้านเค้กด้วย ร้านเค้ก อยู่ข้างหลังร้านกะหรี่ปั๊บปั้นสด เบเกอรี่เฮ้ย มีเอแคร์เว้ย เอแคร์ เอแคร์กล่องเท่าไหร่ครับ เอาเอแคร์กล่องหนึ่งครับ ได้มาแล้วเอแคร์ด้วยความรวดเร็ว เออ นะ เขาจะอยู่โซนหน้าหน้าตลาดเลย กล่องละยี่สิบห้าทุกกล่อง อืม สี่ฟรีหนึ่งก็คือห้ากล่องร้อยอ่ะ เออ ห้ากล่องร้อยประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรา อืม เอาไงดีวะ มีเอแคร์ละ ขนมหวานเราคงไม่ต้องแล้วมั้ง เดี๋ยวซัดของหนักเลย ผมเห็นเป้าหมายหลักของผมแล้วล่ะ เออ เออขนมหวานร้านนี้ก็น่ากินนะเนี่ย เดินมาสุด สุดสุดตลาดแล้ว โซนข้างหลังก็จะเป็นของสดของแห้ง อืม ไป เดี๋ยวเรา
มึงก็ไปหาร้านนั่งซะทีเถอะดอกจิกเอ้ยเดินวนจนกูงง
ไป หาข้าวกินดีกว่า ข้าวข้าวข้าว รู้ไหมเป้าหมายหลักอะไร ร้านเลิศวิไล
ก็ไม่รู้ไปสั่งเลยอย่าเยอะ
เขามีจะมีข้าวขาหมู แล้วข้าวมันไก่ แล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบ รู้ไหมผมจะมิกอะไร ผมจะกินข้าวมันหมูกรอบ เออ จะบอกให้เมนูเนี้ยที่เด็ดเลย เราลองดูกัน เอา ข้าวมันหมดยังครับ เอาข้าวมันหมูกรอบ ไม่ต้องราดน้ำหมูแดง ใส่จานครับ อ่า ใส่กุนเชียงไม่เอาไข่
คนสวยสับหมูกรอบเร็วหน่อยสับแบบตีนแตกเลย อย่างงั้นมันต้องอย่างงั้น ตับตับตับ ขาหมูก็ยั่วเกินเบอร์ วายกรี๊ดหน้าตาดีเหมือนคนกินกับคนขายเลย จะกินก็กินซิระแวงอะไรเหมือนมึงมีของ เป็นไงอร่อยไหมพูดสิพูด ไม่พูดอีกลวกปากซะ
นี่ก็คือ ข้าวมันหมูกรอบ ที่ผมชอบมิกรวมกันแล้วมันอร่อยดีเออข้าวมันกับหมูกรอบเนี่ยอืม แต่แม่ง ขอบอกเลยแม่งโคตรอ้วน จริงๆแต่ว่าวันนี้ผมเพิ่มกุนเชียงมาด้วยไม่ได้ใส่ไข่อืม ข้าวมันร้านเขา เรียงเม็ดดี อร่อย ก็ ไม่มัน ไม่มันมากนะ อืม แล้วก็ น้ำจิ้มค่อนข้างดี แถมน้ำซุป ยังอร่อยด้วย ในราคา หกสิบห้าบาทเนี่ย หมูกรอบเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีกุนเชียงเนี่ย อืม ถือว่าราคา สมเหตุสมผล รสชาติโอเคนะ มาเดี๋ยวเราโม่กันให้หมด เดี๋ยวเราเดี๋ยวผม เห็นขนมจีนน้ำยาข้างๆกินขนมจีนน้ำยาใต้สมชายเลยร้านสมชายขนมจีนน้ำยาใต้
ไปแล้วล่ะก็ไปที่ก้ามาแล้วล่ะ
ร้านเลือด <coughs> ร้านเลือดวิไลอยู่นี่ ขนมจีนอยู่นี่ อึ๊บ เออ มีใส่จานไหมครับ อืม เอาขนมจีนอันนี้น้ำยาอะไรครับ อันนี้กะทิเหรอ เอาน้ำยา น้ำยากะทิครับ
โอ้โหสีสันขนมจีนโหดไปไหม
อันนี้ครับ
ทำไมดูเข็มจัง โชคดีมึงนิ่งหลับ ขยับแดก ทำงานเหงื่อไม่แตก นั่งแดกเหงื่อตก หน้าตาดีอีกแล้ว แต่เอาพริกทอดมาซะเยอะกินให้หมดนะ น้ำแตกแน่นๆราคาสี่สิบบาท เออกูรู้คนไปคนไป เป็นไงควบคุมลำบากหลักสิสาธุ แดกไม่แบ่งกระเด็นใส่เสื้อซะ เป็นไงพริกปลอม เป็นไงเดี๋ยวตอนจบรู้เรื่องเลย ฮ่าฮ่าฮ่ากระเด็นใส่เสื้อสิมึง เขามีแต่กาคาบพริกนี่เกรียนคาบพริก เป็นไงพริกทอดทำงานเหงื่อเต็มหน้าเลยฮ่าฮ่าฮ่าได้เวลาของหวานดับเผ็ดในราคา ยี่สิบห้า บาท หลายลูกเลยนะ เนี่ยสองไม้สองมือเลยนะเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นสามลูกเลยเหรอ จะหัดไปแข่งกับแนท วี เอส ฟู้ดเหรอ
ก็ได้กินกันไปแล้วนะสะพานแดงอืม อร่อยอยู่
ทำไมต้องมาปิดคลิปในห้องน้ำไม่เขวใจ
อร่อย
แถมระแวงไปทั่วตกลงมึงมีของใช่มะ
คือ ข้าวข้าวมัน หมูกรอบเนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้วนะข้าวมันกับหมูกรอบเนี่ย เออ นะ แล้วก็เรื่องไอ้ขนมจีนเนี่ยนะ ผมว่าขนมจีนเนี่ย อ่ารสชาติโอเคนะ แถมพริกปลอมนี่โคตรเผ็ดเลยพริกปลอมอ่ะเออ พริกปลอมพริกปลอมเผ็ดทำให้ ขนมจีนอ่ะอร่อยเออแล้วผักดองเนี่ยเขาโอเคเลยผักดองจะ ไม่เปรี้ยวมากหวานนิดๆอืมอร่อย ส่วนเอแคร์ไม่ต้องพูดถึงยี่สิบห้าบาทโคตรเยอะอืม ประมาณสิบสามสิบสี่ลูกอ่ะ โอ้โหยี่สิบห้าบาทกินหนำอ่ะ รสชาติดีด้วยไม่หวานมาก ครีมคัสตาร์ดข้างในอ่ะ ครีมวานิลาข้างในอ่ะอร่อยหวานละมุนเลยเออ ตัวแป้งข้างนอกก็บางๆอร่อย ถ้าไงก็มาลองกันนะตลาดสะพานแดงละ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละ นะ อย่าให้พูดเยอะเจ็บคออย่าลืมนะแชร์ไลค์ subscribe ด้วยไป เจ็บคออย่าให้พูดเยอะ